สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่มีชื่อหน่วยว่างานเกษตร เราก็จะมาเรียนเรื่องการเพาะเมล็ด ตัวชี้วัดง หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับสอง ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานและประหยัด จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเข้าใจวิธีการเพาะเมล็ด ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วก่อนสอบกลางภาคกันนะคะ เรื่องการจัดเตรียมผักและผลไม้ นักเรียนสามารถรู้จักวิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้ได้อย่างถูกต้องอ่ะนี่นะคะเป็นการเพาะเมล็ดนะคะอ่ามาดูค่ะการเพาะเมล็ด พืชส่วนใหญ่ปลูกด้วยการเพาะเมล็ด เพราะเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่ง่าย การเพาะเมล็ดเป็นการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพดี มาปลูกลงแปลงปลูกหรือภาชนะที่เตรียมไว้เช่น แปลงเพาะกระบะเพาะหรือภาชนะต่างๆ จนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้าและเจริญเติบโตแข็งแรง จึงย้ายต้นกล้าไปปลูกในพื้นที่ที่ต้องการนะคะเรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดนะคะอันนี้เป็นการเพาะเมล็ดในกระบะนะคะการเพาะเมล็ดในกระบะคือการเพาะเมล็ดที่ภาชนะที่ในภาชนะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก การเพาะเมล็ดด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกพืชที่ต้องการต้นกล้าจำนวนน้อยนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเมล็ดในกระบะกันนะคะ หนึ่ง กระบะที่มีช่องระบายน้ำขนาดขนาดพอเหมาะ สอง ช้อนปลูก สาม ดินร่วน สี่ เมล็ดพันธุ์พืช และ ห้า บัวรดน้ำนะคะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในกระบะก็จะมี หนึ่ง ตักดินใส่กระบะเพาะให้มีความหนาอย่างน้อย สาม นิ้ว สอง โรยเมล็ดพันธุ์พืชลงในกระบะแต่ละช่อง สาม โรยดินบางๆกลบและกดดินให้กระชับเพื่อให้เมล็ดได้รับความชื้นและงอกได้สม่ำเสมอ แล้วนำไปวางบริเวณที่มีแสงแดดรำไร สี่ รดน้ำให้ชุ่มด้วยบัวรดน้ำ โดยรดน้ำทุกวันเวลาเช้าและเย็นต้นจนต้นกล้าเจริญเติบโตแข็งแรง จึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้นะคะ อ่าต่อไปค่ะ อันนี้เป็น วิธีการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ อ่า หรือที่เราเรียกว่าการเพาะใน ถุงพลาสติกสีดำหรือถุงดำนะคะ การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปใช้กับการขยายพันธุ์พืชที่ไม่ต้องการย้ายต้นกล้าเป็นเมล็ดพันธุ์ขนาดใหญ่ อย่างรากลึกหรือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายากและมีราคาแพง วิธีนี้จะสิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยกว่าวิธีอื่น ต้นกล้าจะแข็งแรงและมีขนาดเท่ากันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งภาชนะสำเร็จรูปเช่นถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติก สอง ดินร่วน สาม เมล็ดพันธุ์ สี่ บัวรดน้ำและ ห้า ช้อนปลูกนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป หนึ่ง ตักดินลงในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม สอง ทำหลุมให้ตื้นๆให้เหมาะสม กับขนาดของเมล็ดพันธุ์พืชที่นำมาปลูก สาม หยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆรดน้ำให้ชุ่ม สี่ รด เมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วจึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนะคะ อันนี้นะ การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะเป็นการขยายพันธุ์ที่ต้องการปลูกต้นกล้าจำนวนมาก โดยสถานที่ต้องมีแสงแดดเพียงพอ น้ำไม่ท่วมขัง แปลงเพาะเมล็ดโดยทั่วไปมักมีขนาดกว้างหนึ่งเมตรและยาวตามต้องการค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งแปลงเพาะเมล็ดขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวตามต้องการ สอง เมล็ดพันธุ์พืช สาม จอบ สี่ บัวรดน้ำหรือสายยาง ห้า ฟางแห้งหรือทางมะพร้าวค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ประโยชน์ของการเพาะเมล็ด อ่าอันแรกเลยนะคะ เป็นการรักษาพันธุ์พืชไม่ให้สูญพันธุ์นะคะ ต่อไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อ่าหลังจากที่เราทำงานบ้านทำการบ้านเสร็จแล้วในเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ เวลาว่างของเรา ต่อไปนำไปประกอบอาหารได้นะคะ ในสิ่งที่เราเพาะเมล็ดสิ่งที่เราปลูกขึ้นมา อ่าแล้วก็ทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ปลูกจิตสำนึกให้รักธรรมชาติอ่านะคะ เพราะว่าเราได้ เพาะเมล็ดเพิ่มขึ้นอ่ามันก็จะ ไม่มีอะไรสูญหายไปก็คือทำให้มีธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ปลูกจิตสำนึกของเรานะคะ มาดูนะคะ สิ่งที่ได้จากการเรียนในวันนี้ในเรื่องการเพาะเมล็ด ก็คือนักเรียนสามารถเข้าใจวิธีการเพาะเมล็ด และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่บ้านได้อย่างถูกต้อง อ่าวันนี้นะคะ ครูขวัญก็จะให้เรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยหกนักเรียนเปิดไปเลยค่ะ หน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ นักเรียนเรียนรู้เรื่องการเพาะเมล็ดแล้ว การเพาะเมล็ดมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เขียนลงในแผนภาพความคิดนี้นะคะ อ่า ให้เติมในช่องที่มันหายไปนะคะ เราก็เติมลงไปนะคะ นี่นักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนการงานอาชีพหน้าที่ เก้าสิบสอง ถึงหน้าที่ เก้าสิบแปด ได้เลยค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ